สวัสดีครับ วันนี้นะครับโบ๊ทได้พัสดุมาหนึ่งชิ้นนะครับ อยากรู้มากเลยว่าข้างในนั้นเป็นอะไร ซึ่งพัสดุชิ้นนี้ได้รับมาจากพี่อลันครับผม นี่เลย นี่นะครับได้น้ำจิ้มมานะครับ มาจากพี่อลันเฮ้ยไม่ใช่ อันนี้มันน้ำจิ้มลูกชิ้นเด็กยักษ์โถโถเขาอร่อย เออไหนๆก็เอามาแล้ววางไว้ก่อนแล้วกัน นี่เลยไทอิน ชิ้นนี้เลยครับที่เป็นพัสดุปริศนาจากพี่อรันส่งอะไรมาให้โบ๊ทมาชมกัน ทันทันทันนี่เลยจะเป็นอะไรจะเป็นกระบี่กระบองหรือเปล่าเราต้องมาเปิดดู มา อุ้ย มีอะไรด้วยข้างใน อุ้ยเป็นเศียรพ่อแก่นะครับที่แกะสลักจากไม้นะครับโอ้ยเด็กศิลปะทุกคนต้องนับถือนี่ครับพ่อแก่ของเราครับสาธุขอบคุณพี่อรันนะครับ อ่ะอันนี้ต้องรู้แหละ ว่าคืออะไรนะครับนั่นก็คือขลุ่ยนั่นเองนี่ จากพี่อรันจะต้องชื่อแบรนด์ของศิลป์ไทยขลุ่ยครับผมนี่ มา ทัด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  นี่เลยขลุ่ยคีย์ B flat นะครับผมนี่รู้ได้ยังไง มีสลักไว้ว่า B flat นะครับเป็นขลุ่ยคีย์สากลนะครับสวยมาก สวยจริงๆอยากให้ทุกคนได้เข้ามาชมกันใกล้ๆนะครับว่ามันสวยขนาดไหนก่อนจะมาดูขลุ่ยนี่ครับนี่ ก็จะเป็นระบบนิ้วของขลุ่ยนะครับมีหลายโน้ตเลยเป็น chromatic scale ให้ทุกคนได้ ได้ดูกัน นะครับผมและนี่แบรนด์นี้ความพิเศษจะอยู่ที่ปากนกแก้ว นี่นักดนตรีที่ปฏิบัติเครื่องมือดนตรีขลุ่ยจะมีปากนกแก้วอยู่ข้างหลังเราจะต้องเอาไม้เนี่ยมาสอดใต้ล่างเพื่อเป่าแต่ความพิเศษของแบรนด์ศิลป์ไทยขลุ่ยเนี่ย ปากนกแก้วจะอยู่ข้างหน้านี้ นี่ นี่นี่นี่มาไหนๆก็ไหนๆละ ลองเป่าสักนิดหนึ่ง เป็นยังไงเสียงความเป็นไม้ที่โบ๊ทชื่นชอบคืออยู่ในเรานี้ครับคือหลายๆท่านน่ะชื่นชอบเสียงที่แตกต่างกันแต่ว่าส่วนตัวของโบ๊ทเนี่ยชอบขลุ่ยที่มี ความเป็นเสียงไม้ปนอยู่ในนั้นชอบมากเลย เพราะว่าเวลาเข้าไปอยู่ในไมค์เนี่ยเมื่อมีเอฟเฟกต์เข้ามายิ่งพอดี ยิ่งมีความหนาพอดิบพอดีมากๆเลยครับ อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะครับ ถ้าท่านใดสนใจขลุ่ยนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปสั่งกันได้ที่เพจศิลป์ไทขลุ่ยนะครับผม และที่สำคัญตอนนี้มีจำหน่ายที่ Lazada เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับ ท่านใดสนใจขลุ่ย ที่มีความพิเศษ แบบเหล่านี้ที่โบ๊ทได้มาไปติดต่อพี่อรันครับผมที่เพจศิลป์ไทขลุ่ย นะครับผมแล้วก็น้ำจิ้มเด็กยักษ์เอ้ยไม่เกี่ยวโถ่เอ้ย ศิลป์ไทขลุ่ยครับขอบคุณพี่อรันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ใช้ขลุ่ยของพี่อรันนะครับ ขึ้นคอนเสิร์ตเพลงเอกแฟนมีตเมื่อล่าสุดสุดยอดเลยครับ ได้มาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของขอบพระคุณจริงๆครับ ขอบพระคุณผ่านคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืม ศิลป์ไทขลุ่ยขอบคุณครับ